ชวบสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ แอมออนทัวร์เที่ยวทั่วไทย ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่เราจะไปรับลูกสาวและลูกชายอยู่ที่กทมนะครับ ตอนนี้เราได้เดินออกเดินทางจาก sukhothai แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ บ้านสวนนะครับ นี่คือวัดป่าเลไลที่บ้านสวน นี่เป็นเส้นทางการเดินทางแรกของเรา คือตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรับแม่ก๊อฟก่อนนะครับ แม่ก๊อฟไปเรียนอยู่ที่พิษณุโลก เดี๋ยวเราเดินทางไปรับแม่ก๊อฟปุ๊บ แล้วเราก็เดินทาง มุ่งสู่บางกอกเพื่อไปรับลูกสาวลูกชายและญาติพี่น้องเพื่อเดินทางไปเที่ยวสำหรับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันโปรดติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมอ๋อเดี๋ยว ตอนนี้เรามากับน้องออสออนทัวร์นะครับ มากับวีออสคันโก้ของเรา แล้วพบกัน